ก็น้องกันกับคุณพ่อนะคะ
อืม
ก็ร้องเพลงโชว์ด้วย
ครอบครัวนี้เป็นไงบ้างพี่แจ๊ค
โอ้โหเขาเขาเป็นแนวแบบ
ค่ะ
คือก็เป็นแนวแบบว่ารักกันแสดงออกอย่างเปิดเผย คือบางคนอาจจะแบบลูกผู้ชายไม่กล้าบอกรักแต่เนี้ยก็ก็บอกรักพ่อแล้วก็จริงๆก็มีน้องทิวด้วยนะคะน้องชายแล้วก็คุณพ่อก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานแล้วก็ร้องเพลงเพราะมากเมื่อวานมี
อืม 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 อืม
featuring คู่กันด้วยนะคะ
ค่ะ
ของขวัญวันพ่อนอกจากจะถอยรถแคมรี่ให้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ตั้งใจจะสร้างบ้านให้พ่อ
เนอะ
หาบ้านทางในกรุงเทพแล้วก็สุพรรณด้วย เห็นแล้วตื้นตันนะโอ้
น่ารักมาก
นี่คือ ความรักของลูกผู้ชายที่มีให้กับผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ
ที่มีคำนำหน้าว่าพ่อครับ
ก็วันพ่อปีนี้ก็เป็น ปีหนึ่งที่ลูกชายคนนี้ดีใจมากๆนะครับ ที่ได้เกิดมาเป็นลูกชายของคุณพ่อนะครับ ก็ขอให้คุณพ่อที่กันรักมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ พักผ่อนเยอะๆอย่าดื้อกับคุณแม่ ผมคุณแม่ว่าอะไรก็เชื่อฟัง คุณแม่ขอตังค์ก็อย่าลืมให้คุณแม่ด้วย นะครับผมแล้วก็ สัญญาว่าจะเป็นลูกชายที่ดีของคุณพ่อครับ แล้วก็ตั้งใจทำงานตั้งใจเรียนนะครับ เป็นคนดีของสังคมแบบที่คุณพ่อเป็นทุกวันนี้รักคุณพ่อครับ
ชื่นใจนะครับ พวงมาลัยวันพ่อครับ ขอเสียงปรบมือให้หนึ่งครั้งกับอ้อมกอดที่อุ่นที่สุด ในโลกนี้อ้อมกอดคุณพ่อนะครับ ดีใจด้วยนะครับรู้เลยว่าใครได้กันเป็นแฟนสบายใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินนะครับเรื่องการดูแลขนาดยังบอกคุณพ่อนะครับดูแลแม่อย่าเถียงแม่บ่อยเอาเงินฝากให้แม่ด้วย เชิญประชาชนชาวไทยทุกท่านครับ
ค่ะ
ร่วมลงนามถวายพรด้วยเช่นกันขอเรียนเชิญนะครับ
ค่ะนี่ก็จะเป็นในส่วนของพิธีเปิดงานถนนศิลปะแห่งอัครศิลปินนะคะ ซึ่งเราได้มีกันมาตั้งแต่บ่ายโมงตรงนะคะ
แล้วก็เป็นภาพที่ประทับใจทุกคนนะครับแล้วก็เรื่องราวต่างๆมากมายที่จะเกิดขึ้นบนเวทีเรื่องราวของพ่อลูก ที่น่ารักอีกหลายคู่ครับ ตอนนี้เป็นวันสำคัญนะครับถือว่าเป็นโชคดีที่ทุกคนที่อยู่ที่นี่ได้ออกจากบ้านมาและมาร่วมกิจกรรมที่นี่ขอบคุณสถานที่แห่งนี้ที่มีหลายกิจกรรมให้เราทำกิจกรรมดีๆนะครับเพื่อในหลวงของเราแสดงความรักจงรักภักดีโดยการเทิดพระเกียรตินะครับการจุดเทียนชัยถวายพระพรพร้อมชมกิจกรรมต่างๆมากมายการวาดรูปเทิดพระเกียรตินะครับแปดสิบห้าพรรษายาวแปดสิบห้าเมตรครับ
ต้องขอขอบพระคุณนะคะ MBK Center นะคะสำนักงานเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โรงเรียนในเขตปทุมวันนะคะ รวมถึงหน่วยงานต่างๆ ทั้งบริษัทห้างร้านต่างๆใน MBK Center ด้วยที่ร่วมกันจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ
ภาพตรงนี้เป็นภาพที่น่ารักมากนี่จะเป็นการลงพระนามจากผู้บริหารเรียบร้อยจะเป็นคุณพ่อแล้วตอนนี้คุณพ่อของศิลปินดาราของเราในวันนี้นะครับ จะมาร่วมงานเป็นคุณพ่อตัวอย่าง
เดี๋ยวจะได้พบเจอเจอกับเขาทั้งสองด้านบนเวทีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ ใครอยากจะเป็นลูกสะใภ้ก็เรียนเชิญได้นะครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ
ซึ่งจะแปะ นะครับบนตัวกระต่ายครับเป็นประติมากรรมอีกหนึ่งอย่างซึ่งเป็นศิลปะครับซึ่งจะเกิดจากการรวมหัวใจของคนไทยทุกคนที่อยู่ที่นี่ครับลงบนกระต่ายซึ่งมีขนาดความสูงถึงสี่เมตรด้วยกัน ตอนนี้ให้พี่สื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนทุกท่านเก็บภาพศิลปินดาราพร้อมกับผู้บริหารของเราก่อนนะครับเป็นภาพที่ประทับใจมาก
ค่ะสำหรับสัตว์กระต่ายตัวนี้นะคะที่เราเลือกเป็นกระต่ายเพราะว่าเป็นปีนักษัตริย์ประจำปีพระราชสมภพนั่นเองคือปีเถาะปีกระต่ายนะคะ
และกระต่ายตัวนี้จะสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นสีเหลืองทองอร่ามในวันนี้จากหัวใจของทุกแปะตรงไหนนะครับดึงกาวออกให้เรียบร้อยนะครับนับแล้วนะครับ ห้า สี่ สาม ส องหนึ่งครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
และนี่คือถนนศิลปะแห่งอัครศิลปินนั่นเอง Artist of the King
ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณศักดิ์ชัย
เพลงนี้ผมมอบให้กับทุกคนที่รักพ่อของเรานะครับผม เราทุกคนก็เหมือนก้อนดินเพียงก้อนหนึ่ง เปราะบางไร้ค่าไร้ความหมาย อ่อนแอเหมือนโคลนไหลไปตามทางเรื่อยไป เมื่อน้ำแห้งไป ก็แตกระแหง มีพลังเพียงแค่แรงเดียวที่ยึดเรา เหนี่ยวรั้งเราไว้ให้กล้าแข็ง รวมผู้คนมากมายให้ทรงพลังของเรา รวมเม็ดดินทุกเม็ดให้เป็นแผ่นดิน เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือ พลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป อธิษฐานของขวัญให้พ่อสักหน่อย เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันไปเดือนเดือนให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือพลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป อธิษฐานของขวัญให้พ่อสักหน่อย เราทั้งพอ จะพร้อมกันได้ไหม บวก เป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา ช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกัน มันทำให้ใจฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นได้อย่างไร ว่าฉันนั้นรักเธอทำให้ฉันละเมอหาถึงเธออาจเป็นเพียงฝันแต่ฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริงแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาเพียงเก็บเอาไว้ ในใจฉัน กลิ่นดอกไม้รันจวนยังอบอวลวนเวียนสุดที่จะพันนา ลอยคอยความรักนานมา คอยนำทางกรุณา อยากมาจากดารา แหล่งสวรรค์ วิมานน้อยลอยริมฝั่ง ถึงอ้างว้างเหลือใจรำพัน หิวหรืออิ่มก็ยิ้มต่อกัน ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้ สวรรค์ ใน เรือนไทย ขอเสียงกับคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ นะฮะ วันนี้คุณพ่อ
ไปไหนครับ
ไม่ได้มาร้องฟรีๆนะครับเพราะว่าทราบมาว่าได้ได้รับค่าตั๋วด้วยใช่ไหมฮะ
เอาผมผมนะ
ใช่
เอ่ออันนั้นผมออกไว้เลยนะครับว่าหักจากพิธีกรสาวนะครับคุณพ่อนะครับ
ขอบคุณ
เป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าคุณพ่อครับที่ได้มาร้อง featuring กับลูกชายลูกรักบนเวทีแบบนี้
พี่เคยดู The เคยดูรายการเดอะสตาร์ไหมครับ
ครับทุกคน แบบว่าอันนั้น
ไม่ไม
คือเขา
เอ้ยไม่น่า
เข้าใจคือว่าอย่าง
คือพี่ไม่รู้จักคนดังเมืองสุพรรณเลยครับ
แหมเราก็ว่าใจ
สวัสดีค่ะ
กันเข้ามา
สุขสันต์วันพ่อด้วยค่ะ
ระหว่างที่ผมผมอาจ
ครับ
ครับเช่นกันครับ
จะเป็นแบบไม่มีภาพผมภาพ
วันนี้มากราบคุณพ่อเลย
ใช่
ครับ ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ วันนี้ต้องการพาน้องพ่อพาน้องพ่อ พาคุณพ่อมารับงานยังไงบ้างคะเนี่ย
ครับก็รับงานร่วมกันครับเป็นเป็นครั้งแรก
และเปลี่ยนความรู้สึก
เอ่อหลังจากที่ได้มีโอกาสออกมาจากบ้านเดอะสตาร์ครับก็เป็นเป็นงานที่
ของทีม หอยเลยเหรอ
เกิดขึ้นในวันพ่อแห่งชาติพอดีครับผมก็เลยไ
เฮ้ย
ค่ะ
ด้มีโอกาสกราบคุณพ่อขอพรในวันนี้ด้วยไปเลยครับ
เอาละ จะไปเขย่าดิ
เมื่อสักครู่มี featuring กันด้วยเรือนแพ
เดี๋ยวเป็นขนมไทยไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ใช่ฮะไม่เคยร้องเพลงนี้มา
เป็นไงบ้าง
เมื่อกี้เราเราก็
ก่อนเพราะว่าเคยร้องแต่หยาดเพชรนะครับก็เลยลองเปลี่ยนเพลงใหม่ดูบ้างนะครับก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ชอบแล้วก็วันนี้อยากจะร้องกับคุณพ่อ
เป็นคำถามที่ค่อนข้าง ยาก นะครับผม เอาเลยครับผม
ค่ะคุณพ่อเป็นไงคะได้ร้องกับลูก
มาถามแล้วครับตอบได้เลยครับ
ก็ดีให้มีความสุขมากนะครับที่ได้
ยากแล้วครับผม
เราก็เหลือกันอยู่ไม่เยอะนะคะ
ได้ร้องกับลูกชายนะครับ
ใช่แล้ว
เพราะว่าวันนี้เป็นวันพ่อด้วย แล้วก็มีความสุขมากๆที่ที่
นะครับผม เกี่ยวกับพระ
ได้เจอได้อยู่
ได้ได้เจอเขาในวันอันสำคัญวันนี้นะครับ
อัจฉริยภาพทางด้านดนตรีบ้างดีกว่า
เมื่อเช้าที่ได้ได้ดูถ่ายทอดสดที่
นะครับผมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อ๋อ
ประสบนิกรชาวไทยมารวมกันมากมายที่
ของเรานั่นเองหรือเรียกว่า
ในหลวงใช่ไหมคะ
ที่โอ้ใช่
นะครับผม
ค่ะ
แบบ
พระองค์ท่าน
ผมตื้นตันแล้วก็แบบน้ำตาไหลเหมือนที่น้องกันก็พูดบนเวทีเมื่อสักครู่นะฮะ
มีความชื่นชอบ และมีความสามารถมีความเรียกว่า
ค่ะคือได้ดูได้ แบบครอบครัวอยู่ด้วยกันพอดีด้วย
สามารถทางด้านดนตรีชนิดหนึ่ง
ใช่ครับได้ดูด้วยกันภาพเมื่อเช้านี้แล้วก็
ที่แบบว่า
ก็ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยฮะก็ได้เห็นภาพบรรยากาศที่ประชาชนคนไทยได้ไป
เรียกว่าเป็นอัจฉริยภาพและก็ศิลปินระดับโลกให้การยอมรับ
ร่วมกันถวายพระพรครับที่ลานพระบรมรูปทรงม้านะครับผมก็ตื้นตันครับน้ำตาไหลเหมือนกันเพราะว่าได้เห็น
นั่นคือดนตรี อะไร อะไรครับ
ในหลวงของเราในวันนี้
อะไร
มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า
เป็นเครื่องดนตรีอะไรที่พระองค์ท่านทรงชอบและถนัดมาก
เราทุกคนมามาร่วมกันถวายพระพรกันให้กับบุคคลที่เขา
เป็นพิเศษ พระองค์ท่านคงสามารถเล่นได้ทุกชิ้น
เขาทำทุกอย่างเพื่อกับเพื่อให้เราประชาชนคนไทยทุกคนได้อยู่เย็นเป็นสุขกัน
แต่อะไรที่พระองค์ท่านชอบเป็นพิเศษและ
แต่พี่เสื้อเหลืองกำลังยัดเยียดให้
ถึงทุกวันนี้ครับผม
ค่ะวันนี้ก็กราบคุณพ่อเรียบร้อย
เพื่อนออกมาตอบ เออจะให้เขาตอบว่า
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
เอามาผมไม่ไม่ดีครับ
ขอพรคุณพ่อเรียบร้อยแล้ว
เป็นไงคะลูกชายคนนี้สามปีแล้วเดอะสตาร์พ่อว่าไงบ้าง
นะครับตอบได้เลยว่า ขนาดพระองค์ท่านเคย็
ก เขาก็เสมอต้นเสมอปลายนะครับก็ก็เป็นเด็กที่น่ารักมาโดยตลอด
นะครับผม ขึ้นไปร่วมบรรเลงกับศิลปินระดับโลก
ค่ะ
จริงๆแล้วก็ให้สิ่งที่
นะครับผมกับแบนนี่กูดแมน
ดีๆกับเรามามากมายนะฮะแต่แต่นอกเหนือจากสิ่งที่เราได้ที่เป็นสิ่งของทั้งหมดเนี่ยคือคือความสุข
นะครับผมซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยเป็นการ เป็นการที่ไม่ได้เตรียมตัวเลยนะครับไม่มีการเตรียมพระองค์ก่อนขึ้นไปบรรเลง
ค่ะ
คือความภาคภูมิใจนะครับที่ที่เขา
เป็นการอินเอาไว้นะครับภาษาแจ๊สคืออินเอาไว้ต่อโน้ตกันแบบ
ที่เขาทำให้เราแล้วเรารู้สึกมีความสุขมากๆกับลูกชายคนนี้นะครับ
สดๆครับ ถ้าไม่เก่งจริงไม่
ภูมิใจมากๆกับเขามากๆด้วยฮะ
ไม่ชำนาญจริงๆไม่ถึงแต่งของดนตรีจริงต่อกันไม่ได้
ค่ะ
ครับ
นะครับพระองค์ท่านสามารถที่ต่อกันได้อย่าง
ตื้นตันไหมพ่อ
ตื้นตันครับก
คล่องแคล่วและก็ลงตัว
็ คุณพ่อเป็นคนเป็นบุคคลที่
จนนี่คุณแมนยกนิ้วให้ นี่แหละครับคือสาวบาชัยของเราไม่อายใครจริงเอาละครับ
การนับถือเป็นแบบอย่างนะครับในการดำเนินชีวิตครับแล้วก็คิดว่า
ที่เขา search ดู Google แล้วครับเริ่มพูดเยอะเริ่มงงไม่ใช่หรือเปล่าเรียนเชิญบนเวทีดีกว่าคำถามนี้อยากให้คนรู้
ในอนาคตถ้าเกิดว่าวันหนึ่งกันได้เป็นพ่อคนเนี่ย กันก็จะยึดพ่อเป็นแบบอย่างเหมือนกันครับในเรื่องของการดำเนินชีวิต แล้วก็
นะฮะคำตอบจากคุณพี่คนนี้ครับ
เลี้ยงดูลูกๆมาจนถึงทุกวันนี้เลี้ยงดูกันมาให้กันได้
ถ้าบอกว่าเป็นนี่กูดแมนยกย่องถ้าเป็นนี่ปาเกียวไม่เกี่ยวกันนะครับ
มีวินัยให้กันได้ดำเนินชีวิตอย่าง อย่างไม่ลืมตัวเอง แล้วก็มีความกตัญญูกับคนที่มีบุญคุณทุกคนนะครับผม
เป็นนี่ปาเกียวไม่เกี่ยวกัน
เครื่องดนตรีชนิดใด
มีของขวัญอะไรให้คุณพ่อไหมคะ
ชนิดใด
ปีนี้ครับ
ใบให้เป็นเครื่องเป่า
ก็
หรือว่าเพิ่งถอยรถไป
เอ่อของขวัญคุณพ่อ ไม่ครับจริงๆแล้วก็ก็มีให้อยู่แล้วครับแต่ว่า
แต่ผมจะหอมแก้มกับพ่อเหมือนที่การ
จริงๆก็มีอยู่แล้วเพราะว่าอย่างที่บอก
ไม่ล้อเล่น
ของอะไรต่างๆบางทีพูดไปมันก็ก็
นะครับผมอะไรครับตอบครับ
มันก็เอ่อมีค่าแค่ของ
เนี่ยไหมฮะใช่ไหม
แซกโซโฟนเป็นอุปกรณ์หน้าตายังไงครับ
ใช่แต่แต่สิ่งที่ เราเราภูมิใจมากๆก็คือความสุขที่เขาทำให้เราและก็ความภูมิใจที่ได้ที่ได้พูดเมื่อไปสักครู่เนี่ยฮะ
ถ้าทำท่าสมมติเป่าหนึ่งสองสาม ถ้าทางจะเป็นขลุ่ยนะครับ นะครับยาวมากขลุ่ยยาวขลุ่ยยาว
ค่ะเห็นบอกว่าน้องกันมีความฝันอยากสร้างบ้านให้คุณพ่อ
นะครับแซกโซโฟนชอบคน
ใช่ครับ นี่ก็
คนฟังเพลงท่านบรรเลงนะครับ
ก็ ให้ดูดูที่อยู่ครับผมที่สุพรรณนะครับแล้วก็อาจจะมีที่กรุงเทพด้วยนิดนิดหน่อยก็แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่เลยครับ
แสงเทียนนะครับผมเป็นเพลงพระราชนิพนธ์อีกหนึ่งบทเพลงที่ทุกคนรู้จัก
ไหวไหมคะแบบสร้างบ้านที่
นะครับ และก็นี่เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับรับไปเลยครับของขวัญที่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรขอจะปรด้วยครับ
ไหวครับไหวครับเรา ตั้งใจทำงานครับเก็บตังค์ครับผม
พ่อฟังหนึ่งในพันล้านของน้องกันยังคะ
ยินดีด้วยครับขอบคุณคนไทย นะครับผม
พูดถึงเพลงพระราชนิพนธ์สองเพลงนี่เมื่อ
พ่อไหมคะ
โอ้ยแบบ
สักครู่ด้านบนเวทีนี้
ได้ได้ดู teaser เขานิดๆหนึ่งแล้วนะครับที่
ฟังก่อนเพลงนี้ออเคสตราก็ได้
ใช่
ออกมาแล้วก็กับ
บรรเลงไปด้วย
สายฝน
บทเพลงที่ได้ฟังบ้างแล้วเนี่ย
นะฮะ
ลมหนาว
โอ้เพราะมากนะครับแล้วก็เป็นเพลงที่ค่อนข้างขับร้องออกมาแล้ว
ใช่ครับผมก็ เยอะเยอะสี่แปดเพลงที่เยอะมากนะครับผมผมก็จำไม่ได้หมดแต่ก็ฟังไม่หมดเหมือนกัน
ยากนะยาก ยากแต่มันมีความไพเราะ มันมีความละเอียดแล้วก็ละเมียดละไมในการร้อง
แต่บอกว่าเป็นลักษณะมีกลิ่นไอแจ๊สและเป็นแจ๊สแท้บลูแจ๊สนะครับผมบอกไว้ก่อนว่าพระองค์ท่านแบบ
นะครับก็ก็เชื่อว่าเพลงนี้จะเป็นเป็นที่ถูกใจของ ของของคนฟังนะครับทั่วประเทศครับ
เรียนกับต้นตำรับจริงๆตอนที่ผมจำได้ว่าท่านไปศึกษาต้นตำรับและแต่ละชิ้นเนี่ยท่านศึกษา
ค่ะซึ่งก็วันนั้นถ่ายเอ็มวีไปได้ดูกันวันไหนคะตัดต่อเลย
ก็น่าจะประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยครับผม
เป็นปีอะครับ เป็นปีวันหนึ่ง
ค่ะ
น่าจะได้ชมกันเร็วนี้ครับ
ปีหนึ่งเราเราเคยคิดไหมครับว่าวันนี้เราอยากจะเรียน
อากิโกะ
อากิโกะเป็นนางเอก
ดนตรีเรื่องนี้
เป็นนางเอกชาวญี่ปุ่นลูกครึ่งญี่ปุ่น
สักปีหนึ่งปีหน้าเรียนที่นั้น
บรรยากาศภาพสวยมากต้องรอติดตามชมครับผม
น้อยมากที่เราจะคิดแบบนั้นแต่พระองค์ท่านใช้เวลา
ค่ะ ถ้าถามว่าอนาคตนี่มองวาดฝันลูกชายแบบมีครอบครัวอะไรเงี้ยไหมเพราะจะถามว่า
นะครับทุกเสี้ยววินาทีที่มีค่าแล้วพระองค์ท่านก็จะดูแลสมิกรชาวไทย
รับสมัครลูกสะใภ้หรือยังอะพ่อ
บ้านเมืองต้องคอยดูแลแก้ไขปัญหา
<laughs> ก
รับแล้ว
็
ยัง
โอ้โห
ยัง
ยังไม่ถึงเวลา
ทำในสิ่งที่พระองค์รักพระองค์ชอบด้วยเช่นกันเนี่ยราชัน
คือใช่คือเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
ราชันที่แบบ
เมื่อเมื่อถึงเวลาถ้าเกิดว่ามันใช่กับสิ่งที่ที่เขา
กษัตริย์ในระบบกษัตริย์ทุกประเทศยกย่องให้
ที่เขามาเข้ามาในชีวิตเขาเนี่ยผมก็ว่ามันมันมามันมาเองนะครับก็ไม่ได้คาดหวังไว้อะไรยังไงถ้าเกิดว่า
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเป็น King of the King ราชาเหนือราชาของเราเองครับผมบอกว่าแล้วก็พระดาลามะท่านก็ยังยกย่อง
คนที่เขามาเป็นคนดีเป็นคนที่เขารักเป็นคนที่เขา
ให้เป็นหนึ่งคนที่ทำเพื่อประสงค์นิกรชาวไทยเยอะมากๆเราโชคดี
เขาเชื่อมั่นว่าจะเป็นคนที่ อยู่กับเขาได้ไปตลอดชีวิตได้เนี่ยก็เชื่อว่าเขา
ต้องใช้คำนี้ว่าโชคดีครับบุญด้วยอะไรมาได้เกิดที่นี่
อืม
ได้เป็นข้าพระบาทของพระองค์ท่าน
เขาจะเขาจะทำได้ดีฮะ
ค่ะ
โอกาสในชีวิตผมครั้งเดียวที่ผมเคยเจอท่านคือตอน
น้องกันยังไม่พาใครมาไหว้พ่อแม่เนาะ
ยังครับยังไม่พาครับก็เป็น
เด็กๆตอนตอนสิบขวบ
เจอแต่แบบว่า
เคยรับเสด็จท่านแล้วเป็นครั้งเดียวจริงๆในชีวิตและยังจำอยู่ทุกวันนี้ครับ
ไหว้ตามมารยาทผิวเผินเพื่อนๆเท่านั้นครับไม่มีไม่มีแบบว่า
ที่ไหนอะ
ไหว้จริงจังว่าแบบเออฝากเนื้อฝากตัวอะไรอย่างงี้ยัง
ที่บ้านผมนครปฐม บ้าน
เมื่อกี้อยู่กับคุณกันบอกว่า
ไม่มีครับผม มีแต่ไหว้
คุณมาบ้านแม่
ของ
เบาๆ
บ้านแม่
อ๋อ
อ่ะท้ายสุดบอกรักพ่อหน่อยค่ะน้องกัน
โอ้ คุณเกิดทุกที่เลย
<laughs> ครับ
วันพ่อเขินไหมบอก
ไปที่ไหนก็เกิดอยากจะเกิดด้วย
จริงๆรักพ่อทุกวันนะครับผมวันนี้ก็พิเศษนิดนึงครับก็เป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับผมยังไงก็ขอให้คุณพ่อ
อันนี้คือเรื่องราวที่ผมมาแชร์ในฐานะพิธีกรว่าคนไทยเป็นหนึ่งแล้วกันแต่ว่าตอนนี้เรานำสิ่งดีมาบนเวทีแล้วครับ
มีความสุขมากครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรง
กับ ศิลปะวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ศิลปะของคนไทย
นะครับผมขอให้ เอ่ออยู่กับกันนานๆ
ใช่แล้วค่ะเป็นการแสดงพื้นบ้าน
นะครับรัก รักกันนานๆแล้วก็ให้กันได้
จากมสวขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
เอ่ออยู่เป็นกำลังใจให้กัน
เชิญรับชมได้เลยครับ
ตลอดไป รักคุณพ่อครับ
ครับผม
ค่ะเอาพ่อค่ะบอก
ครับก็เช่นเดียวกันผมอาจจะก็คือเป็นเป็นเป็นหนึ่งในพ่อในในประเทศไทยหรือในโลกนะในหลายๆพันล้านอย่างที่บอกนะฮะ
ค่ะ ค่ะหนึ่งในพันล้าน
ก็ หนึ่งในพันล้านนะครับแต่ก็
ค่ะ
ผมอยากจะบอกว่าวันนี้ผมผมเห็น สิ่งที่ยิ่งใหญ่นะครับก็จะบอกว่า พ่อที่ที่มีความยิ่งใหญ่ที่สุดต้องบอกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับคือพ่อหลวงของเรานะครับซึ่งพวกเราวันนี้คงแสดงให้เห็นแล้วว่าเรามีความรักจงรักภักดีต่อพระองค์ยังไงที่อย่างที่เห็นที่ภาพที่ถ่ายทอดออกไปนะครับอยากจะให้ทุกคนได้ยึดแบบอย่างได้ยึดสิ่งที่พระองค์ท่านทำเป็นแบบอย่างแล้วก็ เชิดทูนท่านไว้อย่างนี้ท่านจะอยู่กับเราไปตลอดเลยนะครับให้ท่านทรงพระเจริญมากๆเลยครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ตัวเองได้ไหมเสียงดังแล้ว เดี๋ยวอาจจะต้อง อาจจะ